ยินดีต้อนรับกลับสู่ Auto Review NS รถบรรทุกขนาดเล็ก Ashok Leyland รุ่นปี 2025 กำลังได้รับความสนใจอย่างมากในวงการยานยนต์เพื่อการพาณิชย์ ด้วยดีไซน์ที่ทันสมัยสมรรถนะที่ได้รับการปรับปรุงและความใส่ใจในความสะดวกสบายของผู้ขับขี่ Ashok Leyland ซึ่งเป็นหนึ่งในแบรนด์ที่ได้รับความไว้วางใจมากที่สุดในอินเดีย ได้ยกระดับมาตรฐานอีกครั้งโดยนำเสนอรถบรรทุกขนาดกระทัดรัดที่ออกแบบมาอย่างเหมาะสมสำหรับการขนส่งในระยะทางสั้น และเหมาะอย่างยิ่งสำหรับการใช้งานในเขตเมือง ในตลาดที่ต้องการประสิทธิภาพความทนทานและความประหยัดน้ำมันรุ่นปี 2025 นี้สามารถตอบโจทย์ได้อย่างลงตัว ถือเป็นการลงทุนที่ชาญฉลาดสำหรับเจ้าของธุรกิจขนาดเล็กและผู้ประกอบการฟอลิดรถ หัวใจของรถบรรทุกขนาดเล็กรุ่นใหม่นี้คือเครื่องยนต์ดีเซลที่ได้รับการปรับแต่งให้สอดคล้องกับมาตรฐาน BS6 Phase 2 ซึ่งให้กำลังสูงขึ้นและปล่อยไอเสียน้อยลง ตอบสนองแนวทางของรัฐบาลที่ส่งเสริมการใช้ยานยนต์สีเขียว เครื่องยนต์นี้ให้สมรรถนะที่ว่องไวและประหยัดน้ำมัน เหมาะสำหรับการใช้งานในเมืองที่มีการจราจรหนาแน่นและการขนส่งในระยะสั้น แม้ว่าจะมีขนาดกระทัดรัดแต่ก็ยังสามารถรองรับน้ำหนักบรรทุกได้อย่างมั่นใจ เหมาะสำหรับผู้ให้บริการโลจิสติกส์ พ่อค้าเกษตรกรหรือใครก็ตามที่ต้องขนส่งสินค้าภายในเมืองหรือต่างจังหวัดเป็นประจำ ดีไซน์ภายนอกของรุ่นปี 2025 ดูทันสมัยมากขึ้นด้วยไฟหน้าแบบใหม่กระจังหน้าที่โดดเด่นและการออกแบบที่ช่วยให้อากาศไหลผ่านได้ดีขึ้น ส่งผลให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้นภายในห้องโดยสารมีความกว้างขวาง นั่งสบายเบาะรองนั่งถูกออกแบบให้ลดความเมื่อยล้า มีพื้นที่วางขาเพิ่มขึ้นพร้อมด้วยแผงควบคุมที่ใช้งานง่าย ฟีเจอร์ใหม่ๆ เช่นช่องชาร์จ USB ระบบระบายอากาศที่ดีขึ้น และหน้าจอดิจิทัลช่วยให้ประสบการณ์ขับขี่ดียิ่งขึ้น สิ่งที่โดดเด่นอีกอย่างคืออัตราการประหยัดน้ำมันที่ยอดเยี่ยม รุ่นปี 2025 มีการปรับปรุงอัตราการใช้น้ำมันให้ดีขึ้นถึง 10%เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้าทั้งนี้ขึ้นอยู่กับสภาพถนนและน้ำหนักบรรทุก เมื่อรวมกับเครือข่ายบริการที่ครอบคลุม และค่าบำรุงรักษาที่ไม่สูงมากทำให้ต้นทุนโดยรวมขององค์การเป็นเจ้าของรถลดลงอย่างมีนัยสำคัญ ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญสำหรับผู้ประกอบการที่มีงบประมาณจำกัด ในด้านความปลอดภัย Ashok Leyland ก็ไม่ละเลยโดยได้ติดตั้งระบบเบรกที่ดีขึ้น ระบบควบคุมเสถียรภาพและโครงสร้างแชสซีที่แข็งแรงยิ่งขึ้น เพิ่มความปลอดภัยทั้งต่อผู้ขับขี่และสินค้าภายในรถ และยังช่วยลดต้นทุนด้านประกันภัยอีกด้วย ในบางรุ่นยังมีระบบ telematics ที่ช่วยให้สามารถติดตามพฤติกรรมการขับขี่ วางแผนเส้นทางและประหยัดน้ำมันได้มากขึ้นเหมาะกับผู้ที่ต้องการจัดการฟอร์ลิดรถอย่างมีประสิทธิภาพในยุคดิจิทัล รถบรรทุกขนาดเล็ก Ashok Leyland รุ่นปี 2025 จึงเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าทั้งด้านความน่าเชื่อถือความประหยัดและการออกแบบที่ทันสมัยไม่ว่าจะเป็นการขนส่งในเขตเมืองที่แออัด หรือวิ่งงานระยะสั้นในต่างจังหวัด รถรุ่นนี้ก็พร้อมรองรับทุกความท้าทาย ด้วยชื่อเสียงของแบรนด์ที่มั่นคงและการบริการหลังการขายที่เชื่อถือได้ รถรุ่นนี้จึงน่าจับตามองที่สุดในกลุ่มรถบรรทุกขนาดเล็กในปี 2025